K.A ได้แชมป์รายการ Show Me The Money Thailand Season สอง ตามสปอยของ p node ที่ได้สปอยไว้ก่อนการออกอากาศเทปการแข่งขันจริง แล้วความสนุกของรอบชิงจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย ใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของรายการ Show Me The Money Thailand Season สอง เหลือผู้เข้าแข่งขัน สาม คนคือ K.A SPRITE และ waY G ซึ่งทาง p node ก็ดันสปอยก่อนการแข่งขันว่าใครจะเป็นแชมป์ แต่ไม่ได้สปอยตรงตัวนะ ก็ได้สปอยแนวอ้อมๆมากกว่า แต่ก็พอรู้กันอยู่ว่า p node น่ะหมายถึงใคร แกก็ได้โพสต์ว่าเอางี้ หนึ่ง เด็กโง่ได้แชมป์รายการแรปแถวบ้านตามโพลไม่พลิก สอง สปอยนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับพีทครับ เล่นไม่เลิกอะเรา สาม หลังจากนี้ให้คิดเสียว่าหมดเวรหมดกรรมกันทุกฝ่าย วันไหนต่างคนต่างสำนึกผิด ไม่ต้องมารู้สึกอะไรต่อกัน ให้คิดเสียว่าเป็นอากาศธาตุต่อกันครับ ปลอกลุ่ม p node ดิซึมกำลังมีการแข่งขัน battle ฝากติดตามกันด้วยเก่งกันทุกคนเลยครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากข้อหนึ่งเด็กโง่ได้แชมป์รายการแรปแถวบ้าน ตามโพลไม่พลิก ซึ่งเด็กโง่ก็คงหมายถึงชื่อวง The Fullest ซึ่งมีสมาชิกในวงเข้ารอบด้วย นั่นก็คือ K.A นั่นเอง ทำให้หลายๆคนไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่เลยนะ แต่หลังจากที่โพสต์ได้ไม่นาน แกก็ได้ลบโพสต์นี้ไป หลายๆคนก็คงไม่พอใจนั่นแหละ มาดูทางการแข่งขันกันบ้าง ซึ่งการแข่งขันในรอบนี้ ทั้งสามคนต้องโชว์ก่อน ใครที่ได้คะแนนเยอะสุดสองคนก็จะได้เข้าไปชิงกัน และต้องทำอีกหนึ่งโชว์ ส่วนคนที่คะแนนน้อยที่สุดก็ตกรอบไปนั่นเอง เปิดโชว์แรกของ waY G และค่อนข้างสนุกสนานมีการนำหลายๆคนขึ้นมาร่วมบนเวที รวมถึงคนดูด้วยนั่นเอง โชว์ก็ได้ทำออกมาแบบสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียว และวันที่ถ่ายทำในวันนั้น ก็ดันเป็นวันเกิดของพี่ปืน waY G ด้วย แล้วครอบครัวพี่ปืนก็ได้ไปร่วมชมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย โชว์ที่สองเป็นของ SPRITE รอบนี้ SPRITE มาแนวโหดๆ ออกแนว trap ไปเลยไม่มีร้องเอื้อนเลยนะ เปิดตัวมาก็มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นสองศพ ก็มีเสียงคนพาดว่า SPRITE ได้ kill สองแรปเปอร์ ถือว่าโคตรปั่นเลยนะสองแรปเปอร์ที่พูดถึงก็คงเป็นการ diss ทั้ง K.A และ waY G นั่นเอง ก็ได้แรปดุดันมาก และในท้ายโชว์ก็ได้มีตำรวจเนี่ยได้จับตัว SPRITE ไปบอกว่าถ้าอยากเห็นตอนต่อไปก็กดดีกดดีกดดี ก็เป็นการเรียกคะแนนโหวตนั่นเอง ส่วนโชว์ที่สามเป็นโชว์ของ K.A เป็นการตั้งคำถามนะว่าทำไม เป็นการเล่าชีวิตผ่านบทเพลงแบบ pure rap ทั้งคำสัมผัสความหมายลึกซึ้งกินใจมาก เป็นการแสดงที่เป็นตัวของ K.A มากๆ ทำโชว์ออกมาได้ดีสุดๆ ทั้งการ perform ต่างๆ แล้วผลการตัดสิน คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือ SPRITE คนที่สองก็คือ K.A เท่ากับว่า waY G ก็ได้ตกรอบไปนั่นเอง แล้วทั้งสองคนที่เข้ารอบก็จะได้ทำโชว์อีกหนึ่งโชว์ เพื่อชิงแชมป์ว่าใครจะเป็นที่หนึ่งและได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไป เริ่มจาก SPRITE ก่อนเลยก็ได้ทำโชว์ออกมาเป็นภาคต่อจากโชว์แรก ที่ได้ฆาตกรรมสองแรปเปอร์ไปก็โดนจับไปนั่นเอง เปิดตัวมาในคุกก็ได้แรปที่เป็นตัวของ SPRITE เอง ได้ใส่ auto-tune ร้องเอื้อน ท่อนฮุกติดหูผมเลยทำได้ดีมากๆ เกินความสามารถกับเด็กวัยแค่นี้ อีกโชว์ของ K.A ก็ได้แรปมาในแนวมีดนตรีเล่นสด ก็ได้แรปเนื้อหากินใจอีกแล้ว ทั้ง rhyme ความหมายสัมผัส เล่าไปในเรื่องสิ่งที่เขาได้ในตอนนี้มากกว่าเส้นชัยแล้ว ครั้งนี้มันไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นต่างหาก ซึ่งก็ได้มีการพูดปิดท้ายแบบซึ้งๆนะทำเอาผมขนลุกเลยนะครับ เป็นโชว์ที่ดีมากๆของ K.A แล้วผลการตัดสินก็ได้ออกมา K.A ก็ได้ชนะ SPRITE ไปอย่างเฉียดฉิว ถือว่าสูสีกันมากๆ ทำได้ดีกันทั้งคู่ และ K.A ก็ได้เป็นแชมป์รายการ Show Me The Money Thailand Season สอง และได้เงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท ยินดีกับ K.A ด้วยนะครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีกับแชมป์จริงๆ ก็เป็นการสิ้นสุดรายการ Show Me The Money Thailand Season สอง แล้วก็จะได้ไปเจอกันใน Show Me The Money Thailand Season สาม สรุปแล้วคนที่ p9d ได้สปอยไว้ก็ได้แชมป์จริงๆ ตามที่สปอย ตอนที่ใกล้ประกาศผลทางแชทสดของ True ไอ ดี ก็ได้มีคนพูดถึงกันอย่างหนาหูนะ ว่า K.A แชมป์เพราะว่า p9d ได้สปอยไว้ แล้วคนที่ได้แชมป์ก็ตามสปอยด้วย แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ K.A ที่ได้แชมป์รายการนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ทั้งๆที่เขาทำแรปมาเป็น สิบ ปี ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ